ดีไหมพี่
ดีมากเลย
นี่แหละ
หมดปัญหาเวลาตบตีกับลูกเวลาปลูกผัก
ทำไมปลูกไม่โต
ห่างไป
ห่างไปถี่ไป
ห่างไปถี่ไปแล้วก็มาแก้กันอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบ เออถ้าได้อันนี้ก็จบเลยไง
จบปัญหาแน่นอนครับพี่
ใช่ เออดีจังเลยอ่ะ
สวัสดีครับ ชิ้นงานวันนี้ที่ผมจะทำผมจะเรียกชื่อว่าที่มาร์คหลุมนะครับ ซึ่งผมได้ไอเดียที่มาร์คหลุมมาจากบ้านสวนผักไร้สารครับของพี่เล็กที่อยู่จังหวัดเพชรบุรีครับ
Mark จุดในการปลูกก็คือกดลงไปอย่างนี้ กดลงไปเลย เวลาเราปลูกอ่ะ เราก็เอาต้นมาใส่เลยแค่นี้เอง
ที่มาร์คหลุมที่จะทำต่อไปนี้ก็จะมีประโยชน์ในการช่วยเราในการปลูกผักครับ ไม่ว่าจะเป็นผักสลัด ผักคะน้ากวางตุ้งอะไรก็ได้หมดเลยครับ ซึ่งมันจะเป็นตัวมาร์คหลุมให้ระยะหลุมห่างเท่ากันครับ โดยการที่เราไม่ต้องใช้มือหรือใช้อุปกรณ์อย่างอื่นเจาะทีละหลุมครับ ซึ่งผมจะทำ2วิธีด้วยกันครับ วิธีที่1ก็อุปกรณ์ตามนี้เลยครับ อุปกรณ์ที่เราใช้ครับก็จะมีท่อ PVC ครับ อันนี้เป็นท่อ PVC 4 หุ่นครับ ตัวข้องอ 90 องศา 4 หุ่น 4 ตัวครับ และข้อต่อ 3 ทางครับ อันนี้ 6 หุ่นครับ ทั้งหมด 8 ตัวครับ อุปกรณ์อย่างอื่นก็จะมีเลื่อยครับ ไขควง ปากกาเมจิกครับ มีสกรูครับ สว่าน และก็ตลับเมตรครับ ซึ่งจุดนี้จะเป็นจุดที่มาร์กหลุมครับ ก็คือจะเป็นจุดที่เอาลงไปในดินครับ จะอยู่แบบนี้นะครับ กึ่งกลางของตรงนี้ครับ มาจุดนี้ครับ ห่างกัน 20 เซนครับ ถ้าใครที่ปลูกผักสลัดห่างกัน 25 เซนก็ขยับมาตรง 25 เซนนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะปลูกอะไรครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่ผมจะต้องตัดก็คือมีท่อ PVC 4 หุ่นเส้นนี้ครับ ผมต้องตัด 2 เส้นครับ เส้นละ 76 เซนนะครับเส้นละ 76 เซน 2 เส้นนะครับ จะวางอยู่แบบนี้ครับ จากนั้นผมก็จะตัดเส้นที่มีความยาว 16 เซนอีก 2 เส้นครับ เดี๋ยวมาดูการประกอบกันเลยครับ ตัวนี้ครับ ตัวข้องอครับ ให้ใส่ไปแบบนี้ครับ ใส่ไปให้สุดเลยนะครับ แล้วก็ขนาดที่ผมวัดไว้จะพอดีครับ ถ้าเราใส่ไปสุดจนแน่นครับ ก็จะอยู่ที่ 20 เซนพอดีเห็นไหมครับ นี่จากกึ่งกลางฝั่งนี้ครับ มาฝั่งนี้ 20 เซนพอดีครับ ใครที่ทำ 20 เซนก็สามารถเอาขนาดที่ผมวัดไปตัดได้เลยครับ จากนั้นครับ ตัวเส้นยาว 76 เซนครับ ใส่ตรงนี้ครับ ใส่ไปทั้ง2เส้นเลยครับ จะอยู่แบบนี้ครับ จากนั้นเราข้อต่อ3ทางของ6หุ่นครับ ใส่เข้าไปครับ ฝั่งละ4ชิ้นนะครับ เมื่อใส่ไปแล้วครับ จากนั้นก็ประกอบชิ้นส่วนตัวนี้ครับ ท่อนี้ให้ดันมาสุดฝั่งนี้เลยครับ ตัวฝั่งนี้ครับ ก็ดันมาสุดฝั่งนี้ครับ นี่ดันให้สุดครับ เราก็จะยึดด้วยสกรูนี้ครับ ยึดจุดนี้ จุดนี้ จุดนี้ จุดนี้ครับ เหตุผลที่ผมใช้สกรูเพราะว่าครับ หากเกิดตัวนี้หักหรือมีปัญหาครับ หรือเราอยากจะขยายเป็น 25 เซนเราสามารถที่จะ แก้ไขได้ครับ และตัวนี้ก็เช่นกันครับ ถ้าเกิดเราอยากได้ขนาด 25 เซนครับ เราก็แค่เลื่อนแบบนี้มาครับ นี่ ยึดสกรูลงไปที่จุดใหม่ได้เลยครับ สังเกตนะครับ ตรงนี้ครับ นี่จะมีเส้นกึ่งกลางครับ ตัวนี้ก็จะมีเส้นกึ่งกลางครับ เราก็จะทำการวัดมา20 เซนครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ จากนั้นเราก็ยึดสกรู2ตัวเหมือนเดิมครับ ยึดลงไปตรงนี้1ตัวครับ ตรงนี้1ตัวครับ และชิ้นต่อไปครับ เราก็จะวัดจากจุดกึ่งกลางนี้เช่นกันครับ ก็ยึดสกรูจุดนี้ จุดนี้ และลองมาวัดจุดนี้ดูครับ จะห่างกัน 20 พอดีเลยครับ หลังจากเรายึดสกรูครบทุกจุดครับ ทีนี้ตรงนี้เป็นตัวมาร์กหลุมของเราใช่ไหมครับ เราอยากได้หลุมลึกขนาดไหนครับ ประมาณไหนเราก็ ใช้ท่อครับ ตรงนี้ครับเราใช้ท่อ PVC 6 หุ่นครับ อันนี้สมมุติว่าเป็นท่อ PVC 6 หุ่นนะครับ เราตัดเราก็ใส่ลงไปแบบนี้ครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นจุดให้ความลึกของหลุมที่เราทำครับสำหรับชิ้นงานชิ้นแรกก็แบบนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำชิ้นงานที่2กันต่อเลยครับสำหรับชิ้นงานชิ้นที่2ที่จะทำครับ ก็จะเป็นท่อ PVC ใหญ่ขึ้นมาครับ เป็นขนาด 6 หุ่นครับ ซึ่งประกอบด้วยครับ ตัวข้องอ 90 องศาครับ 6 หุ่นจำนวน 4 ตัวครับ 1 2 3 4 ครับ และข้อต่อ 3 ทาง 6 หุ่นจำนวน 8 ตัวครับ จากนั้นก็จะตัดท่อ PVC 6 หุ่นเป็นชิ้นแบบนี้ครับ ความยาวทั้งหมด 15 เซนครับจำนวน 8 ชิ้นครับ แล้วก็ตัดท่อ PVC ยาว 4.5 เซนจำนวน 4 ชิ้นครับ และที่ขาดไม่ได้คือกาวทาท่อ PVC ครับ ส่วนจุดนี้ก็จะใส่แบบนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ขนาดหลุมของเราลึกครับ แต่นี้เดี๋ยวผมจะตัดทีหลังครับ มาดูการประกอบกันเลยครับ เมื่อเราทำชิ้นนี้เสร็จครับ จากนั้นเราจะใส่เส้น 4.5 เซนลงไปตรงนี้ครับ อย่าลืมทากาวก่อนนะครับ อันนี้ใส่ลงไปอัดให้แน่นเลยครับ จากนั้นก็ทากาวอีกทีครับฝั่งนี้ครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้ลงไปครับสำคัญนะครับตรงนี้ใส่ให้ตรงนะครับ ให้วางแบบนี้ก่อนก็ได้ครับ แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ ฝั่งนี้เสร็จแล้วครับฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันครับ ใส่ให้แน่นเลยครับ ก็ทากาวฝั่งนี้เช่นเดิมครับ ก่อนจะติดนะครับวางจุดนี้ให้เรียบกับพื้นครับ ก็ใส่ชิ้นนี้ลงไป กดเข้าไปให้แน่นครับถัดมาก็จะเป็นชิ้น15เซนครับใส่เข้าไปแบบนี้ครับ ใส่ให้แน่นเลยครับ เรียบร้อยครับ ชิ้นต่อมาครับใส่เข้าไปแบบนี้ก่อนครับ และทำการวัดดูนะครับจากจุดกึ่งกลางตรงนี้ครับมาตรงนี้ให้ได้20เซนจากนั้นเราก็ทำเครื่องหมายไว้ครับ แล้วก็มาประกอบชิ้นนี้ก่อนก็ได้ครับ กดเข้าไปให้แน่นเลยครับ จากนั้นวัดดูครับจากตรงนี้ครับมาตรงนี้ห่างกัน9เซนครับเราก็มาวัดฝั่งนี้ไป9เซนด้วยเช่นกันครับ ทากาวลงไปครับ วางให้เรียบกับพื้นครับดันเข้าไปแบบนี้ครับให้ถึงจุดที่เรามาร์กไว้ครับ อันนี้เป็นชิ้นสุดท้ายครับติดตรงนี้ครับ กดเข้าให้แน่นเลยครับ จากนั้นก็ทากาวตรงนี้ครับ แล้วก็ใส่ชิ้นนี้ครับชิ้นสุดท้ายเข้าไปครับ กดให้สนิทเลยครับ ความลึกนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าเราต้องการความลึกเท่าไหร่นะครับ แต่ผมว่าผมจะเสริมออกมาสักประมาณสัก1เซนครับ แล้วก็ทั้ง8ชิ้นนี้ครับผมจะใส่ลงไปในนี้ครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะไม่ทากาวครับเพราะว่าหากเราต้องการหลุมที่ลึกหรือว่าหลุมที่ตื้นครับเราสามารถถอดออกได้ครับ เสร็จเรียบร้อยครับเครื่องมาร์คหลุมสำหรับใช้ในการปลูกผักครับเห็นไหมครับว่าถ้าเกิดเรารู้จักที่จะคิดค้นหรือว่าดัดแปลงวัสดุต่างๆมาใช้ครับชีวิตของเราก็จะง่ายขึ้นเยอะเลยครับทีนี้ในการปลูกผักของเราก็จะง่ายขึ้นเหมือนกันครับ
กำลังเตรียมแปลงจะปลูกผักจ้ะ
โอ้เตรียมแปลงปลูกผัก ที่นี่ผมมีเครื่องมือนะครับมาฝากพี่
อันนี้มันคืออะไรอะคะ
เป็นตัวมาร์กหลุมครับนี่จะช่วยให้การปลูกผักของพี่ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ
โอ้
พี่แค่ กดลงไปแบบนี้ครับพี่ ยกขึ้นดูครับ
โว้
เห็นไหมครับพี่ผมทำมาให้ห่างกัน20เซนนะครับ
เยี่ยมเลยมันเป็นขนาดที่พี่ ชอบปลูกสำหรับแปลงพี่พอดีเลย
พี่ปลูก20เซนพอดีใช่ไหม
ใช่
โอเคครับพี่ลองกดดูครับ
โอ้เยี่ยมเลย
ลองกดดูครับพี่
อันนี้เราต้องซ้ำหลุมเดิมใช่ไหมคะ
ได้ครับ
หรือยังไง
พี่จะซ้ำหลุมเดิมก็ได้
เออแล้วดินเรามันแบบนุ่มด้วยไง
ดินนุ่มดีไหมพี่
ดีมากเลย
นี่แหละ
หมดปัญหาเวลาตบตีกับลูกเวลาปลูกผัก
ทำไมปลูกไม่โต
ห่างไป
ห่างไปถี่ไป
ห่างไปถี่ไปแล้วก็มาแก้กันอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบ เออถ้าได้อันนี้ก็จบเลยไง
จบปัญหาแน่นอนครับพี่
ใช่ เออดีจังเลยอ่ะ ทีนี้เราก็สามารถทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นเวลาเด็กที่เขามาถอดกล้าให้เราเวลาเขาวางให้เราเราก็เหมือนกับว่าตามจุดที่เขา mark ไว้เนาะ
ใช่ครับพี่เห็นไหม
ทีนี้ผักที่จะตรงสวยกันทุก ทุกแถวละ
ใช่เดี๋ยวผมจะ
หมดปัญหา
รอดูนะพี่
เออโอเค
อยากให้พี่ทำลงคลิปว่า
ได้ได้
หลังจากใช้อันนี้พี่ปลูกออกมาแล้วผักพี่จะตรงสวยเป็นแถว
หันไปดูอันนี้ ดีดีโอเคทีนี้มันก็จะตรงสวยกว่าเดิมแน่นอนชีวิตพี่จะดีขึ้นแล้วทีนี้
ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับพี่ยินดีครับ
อันนี้ทำมาฝากพี่จริงๆเหรอ
ใช่ครับทำมาฝาก
โอ้ขอบคุณนะคะ
ครับพี่ใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นงาน DIY งานประดิษฐ์ต่างๆเกี่ยวกับการเกษตรครับสามารถกดติดตามช่อง YouTube สวนผักพ่อครัวครับผมจะลงคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับอุปกรณ์การเกษตรและการทำเกษตรการปลูกผัก รวมถึงไอเดียต่างๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ